สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ติดตามทุกช่องทางนะคะ วันนี้นะคะเรานะคะจะพาทุกคนมารีวิวรถนะคะ VOLVO FH นะคะ 440 แรงม้านะคะ คันนี้นะคะ เก็บสีเก็บงานให้แล้วนะคะ รถสวยมากเลยนะคะ แถมสเกิร์ตข้างนะคะ ให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 2,450,000 นะคะ จดทะเบียนในปี 2561 นะคะ คันนี้เลขไมล์นะคะอยู่ที่ 507,000 นะคะ 107 กิโลเมตรนะคะ ใช้งานได้ไม่เยอะนะคะ ส่วนคันนี้นะคะ ผ่อนงวดอยู่ที่ 57,000 นะคะ 891 บาทนะคะ นานสุดๆ5 ปี 60 งวดเลยนะคะ ลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจนะคะ มาลองขับดูได้นะคะ หรือว่ามาลอง test ได้นะคะ เครื่องเกียร์นะคะ รถสวยมากสภาพดีนะคะ ยังไม่มีเจ้าของนะคะ คันนี้นะคะจอดอยู่ที่เต็นท์รถไอยราสาขาศรีราชานะคะ คนไหนมาไม่ถูกนะคะ โทรมาที่เบอร์หน้าเพจได้เลยนะคะ